คุณเกรงใจเขา แล้วใจเราล่ะ หลายครั้งเรายอมคนอื่นจนเกินไป ยอมเพราะไม่อยากให้เขาลำบาก ยอมเพราะไม่อยากให้เขาเสียใจ ยอมจนกลายเป็นนิสัย เหมือนความต้องการของตัวเองไม่มีความหมาย เรารับงานเพิ่มทั้งที่ร่างกายล้า เราฟังปัญหาใครต่อใคร ทั้งที่ใจเราก็หนัก เราบอกว่าไม่เป็นไร ทั้งที่ในใจเจ็บที่สุดคือเราเอง แต่รู้ไหมครับว่า คนที่คุณเกรงใจ เขาอาจไม่เคยรู้เลยด้วยซ้ำว่าคุณกำลังฝืนอยู่ เพราะคุณทำดีจนกลายเป็นความเคยชินของเขา แต่กลายเป็นความเหนื่อยล้าในใจของเรา การเกรงใจไม่ใช่เรื่องผิด แต่การเกรงใจจนตัวเองต้องเจ็บ นั่นแหละไม่ยุติธรรมกับหัวใจของเราเลย จำไว้นะครับ คนที่รักคุณจริง เขาไม่อยากให้คุณฝืน ไม่อยากให้คุณเหนื่อย และไม่อยากเห็นคุณต้องเจ็บเพราะคำว่าเกรงใจ คุณมีสิทธิ์ปฏิเสธ คุณมีสิทธิ์พัก คุณมีสิทธิ์เลือกตัวเอง มันไม่ได้เห็นแก่ตัว แต่มันคือการเห็นค่าตัวเอง ห่วงใครได้ แต่ขอให้ห่วงใจของเราไม่แพ้กัน เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ต้องอยู่กับความรู้สึกทั้งหมดคือตัวเรา ไม่ใช่เขา ถ้าคลิปนี้เตือนใจคุณได้สักนิด อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปครับ ฝากกดไลค์ แชร์ และ Subscribe เพื่อเตือนใครอีกคนว่า อย่าเกรงใจใครจนลืมเห็นใจตัวเอง